สิ่งที่แม่อ้อมกลัวที่สุดก็คือน้องต่ายป่วยเนี่ยต้าไม่กินข้าวค่ะแล้วก็ไม่อึเลยในถาดไม่มีอึเลยแม่อ้อมกลับมาจากบ้านยายก็ คือในถ้วยมีความผิดปกติตรงที่ต้าไม่ยอมต้าไม่อึคือแม่อ้อมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ต้าไม่อึเนี่ยแล้วต้า คือท้องเขาเนี่ยแม่อ้อมก็ยัง จับดูก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะแต่ก็ต้องป้อน Critical Care ก่อน เนี่ยคือยังมีแรงถีบแม่อ้อมอยู่ แต่ก็ไม่แน่ใจค่ะสิ่งที่กลัว เพราะว่าน้องต่ายเป็นอะไรที่ค่อนข้างอ่อนไหวไงคะ ข้างนอกก็มืดมากเลยเหมือนฝนจะตก นี่ก็แม่อ้อมก็ จัดการเคลียร์ของน้องแมวไว้ก่อนแล้วว่าถ้ามันตกก็ไม่เปียก เพราะว่าคุมไม่เรียบร้อยครึ่งหนึ่งก็คือถ้า จากลงมาก็คือเรียบร้อยค่ะเมื่อวานนี้แม่อ้อมก็วิ่งเข้าวิ่งออกจนเปียกอะ แล้วก็ กลางคืนดึกๆก็ไปจัดการกางมุ้งกางม่านเพราะว่ามันแห้งแล้วเนื่องจากว่าไม่ไหวค่ะกินข้าวไม่ได้เลยเอาแค่อย่าว่าต้องนอนเลยค่ะกินข้าวยังกินไม่ได้เลยเพราะว่าซนกันมาก ซนกันแบบสุดๆเลย ตาต้าขาเดี๋ยวแม่ดูหมูต้าที คือสิ่งที่กลัวคือถ้าจมูกตาต้า ถ้าหากว่าจมูกเขียวนี่ไม่ได้เลยนะจมูกเขียวจมูกม่วงนี่จมูกออกสีอะไรลูก โอ้ย ขนก็ยังไม่ได้ไปตัด เนี่ย เวลาที่ป่วยหลายๆตัวมันก็เนาะและอีกอย่างแต่ละประเภทก็ไม่เหมือนกันและน้องต่ายเนี่ยมันจะไม่เหมือนทั่วๆไปด้วยนะคือถ้าท้องอืดแล้วสิ่งที่น่ากลัวก็คือแบบนั่นแหละค่ะแบบมาอา แต่ต้านี่ยังดีนะคือเคยนอนโรงพยาบาลแล้วถ้าเกิดนอนก็ยังไม่เป็นไรแต่อย่างทามะที่เขาไปเพราะว่าเขาไม่เคยนอนโรงพยาบาลแล้วทีเนี้ยเขาอ่ะก็ไม่ชินกับคนอื่นพอตื่นมาไม่เห็นแม่มะก็แบบเครียดอ่ะ แต่ต้าเนี่ยคือเคยแล้วก็ยังเข้าออกโรงพยาบาลค่อนข้างบ่อยก็ ต้าก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ต้องคุยกันนะคะถ้าเขารู้สึกตัวคือต้องเจอหน้าแม่ ถ้าไม่เจอหน้าแม่คือไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแม่อ้อมป้อน Critical Care ต้าก่อนค่ะแล้วก็จับท้องดูก่อนนวดท้องก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมียากระตุ้นลำไส้ยาแก้ปวดแล้วก็ ยาขับแก๊สค่ะ กำลังพาแฟนต้าไปโรงพยาบาลค่ะ แฟนต้าไม่ไหวค่ะเลยต้องพาไปโรงพยาบาล ปวดท้องมากค่ะท้องอืดท้องแข็งโป๊กเลยอ่ะ ตอนนี้กำลังอยู่บนรถนะคะ ถึงโรงพยาบาลแล้วค่ะ รอหมออยู่ค่ะ คือต้าอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่รอหมออยู่ แม่มาแบบรีบๆมากเลยอะค่ะ ยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลยที่บ้าน